ไม่เชื่อพี่เป็นตำรวจโชว์บัตร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ชุตี้อยู่ที่ไถต้านะคะ วันนี้เป็นงานพิธีจบการศึกษาของไถต้าปี 2553 วันนี้เราก็ได้มาร่วมงานกับเพื่อนๆคนไทยที่จบการศึกษาในปีนี้นะคะ ก็จะมีเอ็ดดี้นี่ค่ะ
ด้วยไทย
จบคณะอะไรคะช่วยแนะนำด้วยค่ะ
จบคณะอะไรวะ 资讯工程
เป็นวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ปริญญาโท
วิทยาคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้ BB อยู่ครับ
บีบีกัน แล้วก็นี่ค่ะน้องแป้งนะคะ
เครียดมากเลย
จบคณะอะไรคะ
จบคณะกัวชีซี
ถามเอสดีเอสเป็นเจ้าของ
ค่ะเป็น
International Business
บริหารธุรกิจ
ระหว่างประเทศ
ระหว่างประเทศนะคะ แล้วก็นี่นะคะพี่หลิงค่ะ พี่หลิงจากตั้นเจียงนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอมาร่วมกวนกับที่
จบคณะอะไรจบคณะอะไร
อะไรคะ
MBA ค่ะ
ปริญญาโท MBA จากตั้นเจียงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผู้ร่วมงานวันนี้นะคะมีหลายๆคน
คนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้
เพิ่ง
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์ถัดไปอาทิตย์ถัดไป
ศึกมา ที่ต่อไปนี่
อันนี้คือทีมงานของเรา
อาทิตย์ถัดไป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 
กล้องฟรีครับกล้องฟรี
นะ
หล่นแล้วไม่เป็นไรครับ
ก็ใครอีก
หล่นแล้ว
อาทิตย์หน้าอย่าลืมไปนะ ที่ตั้งเจียง
แบล็คครับแบล็ค อันนี้กินแบล็ค
ก็นั่นก็
แล้วก็พี่ตำรวจนะคะที่คนฝรั่งเขาไม่เชื่อ
ท่านเอส ฝรั่งขี้นก พี่เต็ง
ไอ้เหี้ยฝรั่งนี่อะ
โอเคแล้วก็น้องๆ
เขาเห็นไอ้มืด
ไอ้มืดไอ้มืด
ไอ้แซด
จะมีอีกสองคน
สอนแต่ละคำ
ค่ะแล้วก็มีพี่ยศพี่ย่า
อันนี้อาวุโสครับ
หน้าเลย อะไรถ่ายวิดีโอเหรอ ก็ ปีที่แล้วนะคะ ก็ถ่ายแบบนี้เหมือนกันบอกว่าปีหน้าไม่รู้จะได้ใส่หรือเปล่า สรุปว่าปีนี้ไม่ได้ใส่นะคะ ปีนี้ก็ไม่ได้ใส่ชุดแต่ปีหน้าได้ใส่ชัวร์เราเจอกันปีหน้านะคะ
ค่ะ
จะลุยไต้หวัน
มีแพรด้วยนะคะเป็นตากล้องเป็นตากล้อง
น้องแพร ขอให้ดูตากล้องของเราสวยมากนะคะ น้องแพรค่ะ
ค่ะ
จากมหาลัยไหนคะ
มหาลัยจงหยวนต้าเฉยค่ะ
น้องหนู รับปีไหนคะ
รับปีหน้าปีหน้า
อ๋อปีหน้าเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปเจอกันปีหน้าค่ะสวัสดีค่ะ